สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ตอนนี้น้องก็อยู่ที่ข้างทางค่ะ วันนี้น้องจะไปที่หมู่บ้านกิ่วผัดเผ็ดนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เป็นคนรู้จักน้อง อาจจะมีญาติน้องก็ได้นะคะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านนี้น้องไม่เคยไปนะคะ ต้องผ่าน ดอยเกี่ยวขมิ้นหรือเปล่า ดอยเกี่ยวขมิ้นนะคะ แล้วก็จะผ่าน บ้านแม่สะมาดก่อนค่ะ แล้วก็ไปด้วย ดอยเกี่ยวขมิ้นค่ะ แต่จะบอกว่าทางนี้ทรหดมากนะคะ ถ้าฝนตกนี่ก็คือถนนลื่นมากค่ะ เพราะว่าไม่ใช่คอนกรีตนะคะ แต่เป็นขี้ดินแดงนะคะ ค่ะ ทุกคนตอนนี้ค่ะ น้องก็มาเปิดคลิปที่ระหว่างทางขึ้นหนองเขียวนะคะ แล้วตอนนี้น้องเห็นผลไม้ป่าค่ะ น้องจะมาเก็บให้ทุกคนดูค่ะ นั่นก็คือสึกยี่สานะคะ มันจะคล้ายๆลูกมะเดื่อนะคะ แต่ไม่ใช่มะเดื่อนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะมีลูกที่สุกหรือเปล่านะคะ ตอนนี้น้องต้อง ตะโกนเอาค่ะ เพราะว่าน้องต้องแข่งกับเสียงจักจั่นนะคะ ดังมากเลยทุกคนได้ยินไหมคะ ทุกคนนี่ค่ะ เป็นสึกยี่สานะคะ ทุกคน ลูกมันจะออกแดงๆนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ แต่คือตรงนี้น้องอยู่ที่แบบ เสี่ยงมากอะคือมันเป็นแบบ ลาดชันมากอะ นี่ทุกคน นี่นะคะ เป็นผลไม้ป่านะคะ ตอนเด็กๆน้องชอบกินมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ตอนเด็กๆน้องชอบกินมากเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่คือไม่ได้ล้างนะคะ มันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะยางเหรอเขาเรียกว่า อันนี้มันไม่ดีนะคะ แต่อันเนี้ยดี หวานมากเลยค่ะทุกคน วันนี้หนูมากับน้องเหมียวนะคะ นี่ค่ะ อยู่ฝั่งนี้ค่ะ น้องเหมียวใจเหมือนโดเรมอนมากเลยอะ <laughs> ชิมไหม นี่นะคะ อร่อยมากเลยอะ นี่ก็คือผลไม้ข้างทางค่ะ ที่น้องอยากนำเสนอค่ะสุดวิสาค่ะ โอ้ เอาตกแล้ว มันอร่อยมากเลยตอนเด็กๆน้องชอบกินมากเลย แล้วก็น้องไปเก็บผลไม้เมื่อกี้โดน ใบไม้กวาดมันบาดมือเลือดออกนิดนึงค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะไกลหัวใจค่ะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเดินทางกันต่อนะคะน้องจะถ่ายเส้นทางให้ทุกคนดูนะคะว่ามันลำบากแค่ไหนนะคะ ค่ะตามน้องไปเลยค่ะ ค่ะทุกคนระหว่างทางนะคะน้องเห็นวิวตรงนี้สวยมากเลยค่ะน้องก็เลยถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ แล้วก็ส่วนน้องนางกับน้องเหมียวก็กำลังขึ้นมานะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะเป็นเส้นทางที่น้องขับมาเมื่อกี้นะคะทุกคนเห็นไหมคะ ถนนก็จะคดเคี้ยว ค่ะนี่ค่ะ นี่ก็เป็นวิวภูเขาค่ะซึ่งน้องชอบเส้นทางนี้มากเลยค่ะเพราะว่ามันเป็น แบบวิวธรรมชาติมากเลยค่ะระหว่างข้างทางนะคะ ทั้งสองข้างทางนี่เป็นป่าหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้น้องก็มาที่หมู่บ้านหนองเขียวแล้วนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นแยกระหว่างไปบ้านหัวฮาค่ะบ้านพี่อมรนั่นเองนะคะส่วนทางนี้นะคะไปบ้านแม่สมาดค่ะแล้วก็เกี่ยวขมิ้นแล้วก็กิ่วผักเผ็ดนะคะ แล้วก็มันก็จะผ่านไปอีกถ้าเลยกิ่วผักเผ็ดไปนะคะประมาณอีก26กิโลค่ะก็จะถึงที่กัลยาวิวัฒนานะคะก็จะทะลุไปทางเชียงใหม่ก็ได้นะคะเส้นทางนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นเส้นทางคิดดีแดนนะคะ นี่ค่ะ ก็ฝั่งนี้ก็ไปบ้านพี่อมรด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าค่ะ
หากว่าคุณไม่รู้จะไปไหน มากับฉันเดี๋ยวฉันจะพาไป พาไปดูโลกที่กว้างใหญ่ เดินทางไปกับฉัน จะพาไปดูโลกที่สวยงาม จะพาไปทานอาหารด้วยกัน ออกไปลุยป่าเขาทั้งวัน หากว่าคุณนั้นอยากจะไป ไปกับมดสาวลุยกินแซ่บ รับรองว่าคุณต้องติดใจ จะพาไปดูภูเขาและป่าที่กว้างใหญ่ หากว่าคุณไม่รู้จะไปไหน มากับฉัน มดสาวลุยกินแซ่บ
ค่ะทุกคนระหว่างทางนะคะเขาเลี้ยงควายด้วยค่ะ นี่ค่ะ
ไปกับมดสาวลุยกินแซ่บ รับรองว่าคุณต้องติดใจ จะพาไปดูภูเขาและป่าที่กว้างใหญ่ หากว่าคุณไม่รู้จะไปไหน มากับฉัน
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ระหว่างเส้นทางที่น้องขับมาเมื่อกี้นะคะ
ไปกับ
ถ้าฝนตกนะคะ เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ ถนนน่าจะลื่นมากค่ะ เพราะว่าช่วงก่อนนะคะ น้องเหมียวมาทำอะไรน้องเหมียว
มาสำรวจ
มาสำรวจนะคะ แล้วก็พอมาสำรวจวันนั้นฝนตกพอดีค่ะ น้องเหมียวไม่ขับเองนะคะ ให้น้องนาขับค่ะ น้องเหมียว
มดสาวลุยกินแซ่บ
<laughs> น้องเหมียวเอาตัวรอดโดยการที่เดินเอานะคะ เดินเอานี่ก็ถ้าจะ อะไรทุลักทุเลเหมือนกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้องอยู่ที่บ้านแม่สามารถค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ พูดถึงปุ๊บเหมือนเขาแกล้งเราเลยอะทุกคน ดูค่ะ ฟ้ามืดมาเลยค่ะ ถ้าฝนตกขึ้นมานะคะ ถนนค่ะ ถนนที่เราขับมาเมื่อกี้ค่ะ จะรอดไหม ทุกคนดูค่ะ ฟ้ามืดมาแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องจะพาทุกคนไปเดินเที่ยวหมู่บ้านแม่สามารถนะคะ แล้วก็เป็นหมู่บ้านญาติน้องนั่นเองนะคะ ซึ่งน้องเคยมา ในช่องพี่อันแน่ค่ะ มากับพี่แซมมี่ค่ะ พี่แซมมี่อยู่ข้างในนะคะ แต่วันนี้น้องไม่รู้ว่าพี่แซมมี่อยู่บ้านหรือเปล่านะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าหมู่บ้านเงียบมากค่ะ ทุกคน มันเงียบเพราะโควิด หรือว่ามันเงียบเพราะหมู่บ้านเขามีแค่ ประมาณสัก7 หลังนะคะ ทั้งหมู่บ้านมี7 หลังเองนะคะ ทุกคน หนูก็ไม่ได้นับนะคะ น่าจะมีแค่7 หลังนะคะ แต่ที่แน่ๆคือที่หนูเห็นราคาบ้านประมาณสัก5 หลังค่ะ ทุกคนเดินตามหนูไปเลยค่ะ เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบมากเลยนะคะ เหมือนหมู่บ้านร้างอะค่ะ แต่มีคนอยู่นะคะ โอเจอค่ะอ๋อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมุกะ ให้ข่าวนะเจ้า มาทักทายลุงเขาก่อนนะคะสวัสดีค่ะป้าติ
เออทำนี่เราโปรด
หนูดูเลยเหลือไอ้ติ
เราจะด้วยอีแล้วนะ
อ๋อมือห้าเป็นแรมติ้นให้หาเลย
ถูกว่า อ๋อ อ๋อในแฮมฮะ
ทุกคนมีคนมาทักทายเราด้วยหมาเขาไม่รู้
ในแฮมฮะบลอลิ
มา แฮบเราแรกมาดิ
ตัวบล็อกเขาเลย
มันนี่
จะเป่าดิเนี่ย
เออไม่ชิบ
เออทำนี่เราโปรด
ให้มา ตัวเลยเลย
เอออเมริกานะฮะเด้อ
วันนั้น
นี่แล้วก็อู้เนี่ย
ป้าตีกันได้ไหม
เออนี่ อ๋อ
นี่นะคะ
เออ เออ
ค่ะทุกคนวันนี้ป้าเขาก็อยู่บ้านนะคะอันนี้ป้าเขาก็บอกว่า
เออ อืม
รู้จักพ่อหนูด้วยนะ รู้จักพ่อหนูนะอันนี้ก็เป็นญาติกันเนาะ
เห็นแล้วดังว่า
แก้ม เป็นญาติกันเนาะ ป้าเหรอ
เออ
ป้าเหรอป้าอะไรจะป่าเหรอ
เออ
ไม่ใช่
ปาได้
อันนี้เป็นญาติฝั่งไหนของเจ๊ป่าเลือก
นึกป่าเริ่มคติเนี่ยคติเนี่ยนึกป่าเนี่ยได้จะ
อ๋อ อันรู้เรื่องค่าเตีย
เออ
อ๋อ
ปานะปานะนั่นพอดูเลยนะ
ค่ะอันนี้คือหนุ่มมันยำกะ
ฮะ
หนุ่มมันนิกินี่
อืมรุ่นเนี่ย
ทุกคนอันนี้คือเขาจะทอซิ่งนะคะ ที่ใส่ค่ะ ที่ป้าเขาใส่อยู่ค่ะ นี่ก็จะทอแบบเป็นลายนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นฐานไว้นะคะ ยังไม่ได้ทอค่ะ ก็จะขึ้นฐานไว้ประมาณนี้นะคะ
ตัวนั้นนี่นะเจ๊ค่ะ
หมอยะ หมอยะ
โอ้ยพอเบอร์วะ <laughs> เดินได้แต่เรื่อง
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็คือ คุยกับป้าเขาเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะพาไปเที่ยวในหมู่บ้านนะคะ ทุกคนคะวันนั้นนะคะหนูมากับพี่อันแน่นะคะ ก็คือบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นบ้านตานะคะ แต่ว่าตอนนี้คือตาจากเราไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่บ้านค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบบ้านร้างๆอะค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะรื้อออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือบ้านเขารื้อออกแล้วนะคะ พอดีว่าไม่มีใครอยู่แล้วค่ะ ก็จะโล่งๆเงียบๆอย่างนี้นะคะ เงียบมากค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนเราไปหาพี่แซมมี่กันดีกว่าค่ะ ไม่รู้ว่าพี่แซมมี่อยู่บ้างไหมนะคะ นี่ทุกคน ตอนเด็กๆเคยเล่นไหม นี่นะคะ เซโรเซโรซา เซโรทูเซโรทูนะคะ ภาษาหนูเรียกว่าเซโรนะคะนี่เขาจะเล่นอย่างนี้นะคะ เอา จำไม่ได้ละเล่นยังไง น้องเหมียวเล่นยังไง <laughs> คือว่าตอนเด็กๆชอบเล่นนะคะ เอา ตอนเด็กๆอะค่ะ ที่เราชอบเล่นเพราะอะไรรู้ไหมคะ ต้นเนี้ยมันจะอยู่ระหว่างที่เขาทำ ประปาของหมู่บ้านนะคะ เราจะไปต่อแถวอะไร ต่อแถวตักน้ำกันนะคะ แล้วก็ จะต่อแถวตักน้ำกัน เพื่อที่เอามาใช้สอยในบ้านนะคะ นี่ทุกคน มันจะมียาย ว้าว นี่นะคะ นึกถึงตอนเด็กๆเลยค่ะ เอา
เฮ้ยมันไม่ออก
ไม่ออกอ่ะ
เห็นแล้ว ไม่รู้
โอ้ย มันมีนะแต่มันไม่ออกอ่ะ
เอาไม่ออกอะ
ไม่ออกอะค่ะ มันไม่ออกอะ <laughs> ตอนเด็กๆนี่คือ ถ้าไอ้ต้นเนี้ย แล้วมันมีต้นนี้ แล้วก็มันมีแบบท่อประปาค่ะ ของหมู่บ้านค่ะ มีแค่อันเดียวอะค่ะ ต้องมาต่อแถวกันหลังเลิกเรียนนะคะ ก็จะมาตักน้ำ กลับบ้านกันนะคะ แต่ต้องต่อแถวนะคะ เพราะว่า คนทั้งหมู่บ้านนะคะ มาต่อแถวค่ะ ก็สมัยนี้ก็คง ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าท่อประปาก็อาจจะต่อถึงหัวนอนแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าทุกวันนี้คือสบายเกินไปนะคะ เพราะเมื่อก่อนนี้คือต้องไปตักน้ำตอนเย็นตอนเช้า เพื่อที่จะใช้สอยในบ้านนะคะ แล้วก็ถ้า ส่วนน้ำที่อาบนะคะ ทุกคนรู้ไหม ไปอาบที่ไหนนะคะ อาบที่น้ำห้วยค่ะ ทุกคน ไปอาบในน้ำห้วย แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ ไปอาบในน้ำห้วยนะคะ ทุกคน อาบเสร็จนะคะ ฤดูร้อนนะคะ กลับมาถึงบ้านร้อนเหมือนเดิมค่ะ ก็คือห้วยมันไกลจากบ้านมากเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราไปบ้านหลังอื่นดีกว่าค่ะ ต้นนี้มันกินไม่ใช่หรอ คิริ
กินเลยอะ
ไม่รู้อะ
ไม่กิน
ไม่กินเหรอ
มั้ง
ต้นนี้นะ ไม่กินเหรอ
ลองกินให้ดูก่อน <laughs> ถ้าไม่ตายเดี๋ยวกินตาม
<laughs> กินได้ทุกอย่างนะคะ ทุกคนอันนี้คือบ้านพี่แซมมี่นะคะ แต่ พี่แซมมี่อยู่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราไปหาค่ะ พี่แซมมี่โอ๊ตอะ พี่แซมมี่โอ๊ตอะ พี่แซมมี่ ตัวน่ะ พี่แซมมี่เอาหมูหรืออะไรที่ไหน ค่ะ ทุกคนคะนี่แม่พี่แซมมี่นะคะ พี่แซมมี่ไม่อยู่บ้านค่ะ พี่แซมมี่ไปทำงานแล้วนะคะ อะไรมาลาเดียเนาะ ค่ะ อันนี้ก็คือเส้นทางไปไหนเหมือนกันได้ปะ
လဲတော့လောဖြစ်ဖို့မှာဒီလဲတော့ဖြစ် ခုလောက်နေ
อ๋อ อันนี้ก็จะไปทำ สวนนะคะ เป็นทางไปสวนค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็
ဟာဆိုရ
นี่ก็เรามาดูหมูคุณป้าดีกว่าค่ะ นี่ เป็นหมูแดงนะคะทุกคน ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อู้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 
Lagi ya.
อะเอะละเนอะ
Iya,
<laughs> เป็นมีสองตัวนะคะ หมูแดงทั้งสองตัวเลยค่ะ นี่ค่ะหมูหนึ่งทอดแบบไม่เป็นเล็กกี่ปัญญาเหรอ
ကီနဘာညာထောကောတဲ့
อ๋ออาแกแถวปัญญา
အကဲထောကစီနော်
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่หมูกระเหรี่ยงนะคะ เป็นหมูเกษตรค่ะ <laughs> หมูที่เขาเลี้ยงจากในเมืองนะคะ เขาเอามาเลี้ยงในหมู่บ้านกะเหรี่ยงนั่นเองค่ะ เป็น หมูที่เขาไปซื้อมานะคะ
အဒလဖုန်လူ
นี่ค่ะ
ဒလဖုန်
ส่วนตรงนี้นะคะ ข้างหลังบ้านอ่ะ มีชะอมเยอะมากเลยค่ะทุกคน มือกันอะไรนะสูงไหมอ่ะท้อไหนหรอ
ဒီစဘောညမေဖစီဒန်
อ๋อ อันนี้คือป้าเขาปลูกไว้นะคะ แล้วก็ ขยายพันธุ์เยอะมากเลยค่ะทุกคน ผัดชะอมค่ะ ภาษาเนาะเรียกว่าโพซิดอนะคะ แล้วก็ทุกคนรู้ไหมมะม่วงนี่นะคะ ต้นนี้นะคะ หนูไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไร แต่มันอร่อยมากเลยนะคะ ถ้ามันสุกนะคะ เนี่ย แต่ลูกมันจะเล็กนะคะ มันเล็กค่ะ แต่แก่แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะทุกคน นี่ก็คือหมู่บ้านแม่สมาดนั่นเองนะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ไม่รู้ว่ามีกี่หลังคานะคะมึงเอาแม่สมาดเนี่ย เอาไป
哦，你给。
นี่เลย ทุกคนมี7 หลังจริงๆค่ะ ไม่ได้โกหกนะคะ แล้วก็ไม่ได้โม้ด้วยค่ะ แล้วก็เพื่อนเดียวเหลือไปยัดให้แถวเลยนะ ค่ะ แล้วก็ส่วนบ้านตาที่น้องถ่ายให้เมื่อกี้ที่เงียบนั่นนะคะ ก็คือไม่มีใครอยู่แล้วนะคะ ถ้าตัดออกไปก็น่าจะเหลือแค่ เหลือเนาะ นี่เหลืออ่ะอ๋อ ก็ยังอยู่ 7 ล้านเหมือนเดิมนะคะ
นั่นคือว่า รู้ไรจ้ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คือน้องก็พาชมบ้านแม่สะมาดค่ะ ก็คือเที่ยวหมู่บ้านแม่สะมาดเพราะว่ามันมีแค่ไม่กี่ หลังคาเรือนนะคะ มีแค่7นะคะ ก็ มันก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะ แต่เงียบสงบมากเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ธรรมชาติก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ และก็ถนนหนทางนะคะ ที่เดินทางมาทางนี้ก็ค่อนข้างลำบากค่ะ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะน้องต้องขอร่ำลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด็อกด้วยนะคะ คลิปต่อไป อีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ <laughs> ก็คือน้องจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ถนนก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณป้านะคะ ก็คือแม่ของ พี่แซมมี่นั่นเองค่ะตับเรื่องนะตับเรื่องรู้แล้วเป็นหนองไงกะ
เนาะ
<laughs> ค่ะ น้องต้องขอล่ำลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
嗯，对，其实。